สวัสดีครับพบกับผมช่างโห้ซ่อมง่ายๆไม่มีกั๊กอีกคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาดูพัดลมฮาตาริอีกแล้วนะครับท่าน นะครับมาแค่นี้นะฮะลูกค้ามาแค่นี้ อาการเงียบ ลองแล้วเงียบสนิทเลยนะครับไม่หือไม่อือไฟไม่เข้านะครับ แต่จับแกนดูลื่นปกติอันนี้คือลื่นปกตินะฮะ ไม่มีความรู้สึกว่าสากมือหรือน้ำมันแห้งใดๆทั้งสิ้นนะฮะ อันนี้ บางทีมันก็เกิดจากที่ตัวฟิวมันเองที่มีปัญหาเองขาดไปเองนะครับเพราะว่า ลักษณะมือจับนี่ ไม่เป็นไรเลยนะฮะทั้งแกนหน้าแกนด้านหลังแล้วก็ ยังปกติอยู่แต่ว่า เมื่อมาถึงเราแล้วเปลี่ยนฟิวแล้วเราก็ควรจะ ต้อง เปลี่ยนผ้าซับน้ำมันไปใหม่ด้วยนะฮะเพราะว่าอย่าปล่อยให้กลับไปเหมือนเดิมเพราะว่า จากโรงงานมาผ้าซับน้ำมันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะมาถึงมือช่างก็เปลี่ยนก็เลยเดี๋ยวเราถอดดูข้างในกันก่อน วัดคอยกันก่อนนะครับ เก้าร้อยสามสิบเจ็ด โอห์ม นะครับเก้าร้อยสามสิบเจ็ด โอห์มนะครับถือว่าปกตินะฮะ วัดแกนฮาตาริกันเลย แกนฮาตารินะครับสิบหกนิ้วยาวสิบเก้าเซนนะครับ สิบหกนิ้วยาวสิบเก้าเซน สลักใบถึงปลายอยู่ที่ประมาณสี่เซนนะครับ สลักใบถึงปลายด้านหน้านะครับส่วนด้านท้าย ด้านท้ายเดี๋ยวเราต้องวัดดูกระทุ่นนะครับ ด้านท้ายนี่อยู่ที่ จากปลายมาถึงทุ่นอยู่ที่ห้าเซนครึ่งนะครับผม เก็บรายละเอียดแล้วเราก็ดูกันเลย นะครับแกนไม่เป็นไรเลยจริงด้วย นะครับไม่มีรอยเลย ดูข้างหน้าก่อน ไม่มีรอยเลย ไม่มีรอยเลยจริงๆนะครับนะฮะ คือถ้ามันไม่ได้เสียมันก็จะรู้สึกได้ให้เพื่อนๆนะฝึก ถ้าจะเป็นช่างซ่อมพัดลมพยายามฝึกทุกตัวสังเกตทุกตัวนะเวลา เราจับ แล้วก็ดึงเข้าดึงออกดูหมุนดูนะครับฝึกทุกตัวนะฮะมือมันจะรู้สึกไปได้เอง เวลานานๆเข้านะฮะมันจะจับสัมผัสได้เอง เวลาออกก็อย่าลืมนะฮะเอามือประคองมันออกมาด้วยนะครับอย่าปล่อยมันออกมาลอยๆนะไอ้คอยเนี่ย แล้วก็ต้องเอาทุ่นออกไปก่อนนะฮะคอยถึงจะเอาออก เปลี่ยนฟิวส์ซะก่อนนะครับแล้วเราค่อยทำอย่างอื่นต่อ ฟิวส์ของฮาตาริรุ่นนี้ก็จะเป็น สี่ร้อยสี่สิบห้า องศา สอง แอมป์นะครับ น้ำมันยังชุ่มอยู่นะฮะนี่นะครับ บูชก็ยังดีน้ำมันก็ยังดีอยู่นะครับ เราก็ใส่ผ้าซับน้ำมันของเราเนี่ยเพิ่มเข้าไป ผ้าซับน้ำมันของผมเนี่ยมันแช่อยู่ในน้ำมันนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมไม่เคยเห็นผม หยอดน้ำมันนะฮะเพราะผ้าซับน้ำมันเนี่ยเราหยอด เราแช่ผ้าไว้เลยนะครับแช่ผ้าแช่บูชไว้เลย บูชมันจะได้ดูดน้ำมันเข้าไปด้วยนะฮะ ใส่ก็ง่ายๆนะครับวิธีใส่บูทพวกนี้นะฮะใส่ง่ายๆมันนิ่มมันเนี้ยใส่ไม่ยาก ดันเข้าไปนะครับดันเข้าไปให้ชิดริมไปข้างนึงก่อนข้างใดข้างหนึ่งไปก่อนนะฮะชิดไปเลย ให้ชิดให้ได้มากที่สุดนะครับเนี่ย ชิดเสร็จแล้วเราก็กดไปตามตามรอยที่มันเป็นเนี่ยที่มันเป็นรอยรอยรอยย้ำมานะฮะแล้วก็กดเข้าไปเนี่ย แค่นี้มันก็เข้าแล้วครับ นี่นะก็เข้าแล้วครับง่ายๆไม่ยากอะไรครับ เสร็จแล้ว ก็เปลี่ยนฟิวส์นะครับใส่ผ้าซับน้ำมันใหม่แล้วก็รับประกันให้ลูกค้าด้วยนะฮะ ว่าถ้าเราไม่ได้เปลี่ยน ไม่เพิ่มผ้าซับน้ำมันให้ลูกค้าไปเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าไปใช้ไม่นานมันก็เสีย นะครับ เราเพิ่มเข้าไปอีกก็เท่ากับเราต่ออายุให้มัน น้ำมันยังมีทั้งคู่นะครับ ไม่ผิดจากที่คาดไว้นะฮะ รุ่นนี้เหล็กสปริงดีนะฮะรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ทำมาดีรุ่นหลังจากนี้นิ่มแล้วนะครับนิ่มแล้ว รุ่นนี้ไม่ต้องไปดัดอะไรมัน แต่งให้นี่สักหน่อยเราออกมาแล้วมันจะเสียรูปไปนิดนึงนะก็แตะ ครีมบีบมันขึ้นมา ให้มันเข้าที่แล้วก็ วิธีก็ไม่ยากฮะ ดัน ดันริมไปก่อนดันให้เข้าริมไปก่อน ดันเข้าริมไปแล้ว แล้วก็อันที่เหลือก็กดลง กดง่ายๆนะครับ แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วแกนก็ ไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าแกนยังดีอยู่นะครับไม่มีรอย นะครับ อันนี้ก็มีปัญหาจากฟิว ฟิวที่ มีปัญหามาจากโรงงาน คือใช้ไม่ได้ตามอายุเท่านั้นเองไม่มีอะไร
And you just measure how long
It's uh, the diameter.
the diameter.
How round it is.
All right, okay, I'll do that now.
Thanks, I'll wait.
All right.
Thanks.
เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับพัดลมฮาตาริ อาการไฟไม่เข้าเงียบสนิทวิธีการซ่อมนะครับ พร้อมรับประกันให้ลูกค้าไปด้วยสามเดือนนะครับและ ใคร มีปัญหาอะไรก็ถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็คงจะเสร็จงานกันเพียงเท่านี้และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะดูคลิปต่อไปกันด้วยนะครับว่าเราจะซ่อมอะไรกันต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้สวัสดีครับ